เอาครับพลอย สมบูรณ์แล้ว ครับเป็นยังไงบ้างครับพลอยตอนที่อยู่ข้างในที่ผ่านมาในระยะเวลาปีกว่าเนี่ย
รู้สึกทรมานค่ะ แต่ก็ จะพูดว่าไงคะรู้สึกแบบว่างงๆอ่ะ แบบว่าทำไมถึงต้องแบบว่า ทำไมถึงต้องติดเข้ามาในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่2 ปีแล้วก็ยังรู้สึกว่า ก็ยังงงอยู่ว่าเพราะอะไรอะไร
วันแรกที่เข้ามาเป็นยังไงบ้างครับวันที่ 27 พฤษภาคม 2567วันแรกที่ถูกพาตัวเข้ามาที่ทัณฑสถานหญิงธนบุรี
หมายถึงว่า รวมๆก็เสียใจค่ะเสียใจแล้วก็คิดถึงลูก แล้วก็ลักษณะภายนอกก็เอ๊ะนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ได้รับ ในช่วงแรกๆจากทัณฑสถานหญิงธนบุรีมีอะไรมั่งครับในช่วงแรกที่เข้ามาถูกควบคุมตัวอยู่
ก็กักตัวอะไรตามปกติค่ะกระบวนการของเรือนจำ
แล้วก็การปฏิบัติตัวของเจ้าหน้าที่
แรกแรกแรกๆเขาก็จะมีความเกรงกลัวไม่ใช่คือเหมือนแบบว่า
ที่
เหมือนเขาก็ ยังไงอะคะคือว่าที่เนี่ยไม่ค่อยมีคดี112เข้ามามันก็เลยเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเจ้าหน้าที่ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็รวมๆแล้วปฏิบัติกับ ปกติทั่วไป
ช่วงแรกเนี่ยพลอยเขียนขออภัยโทษรายบุคคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาว่าไงมั่งครับ
เขาก็ดำเนินการให้แบบปกติเลยค่ะ เอกสารมาถึงก็ดำเนินการให้แบบว่า เหมือนตามขั้นตอนเขาเลยอะค่ะ
แล้วพอผ่านมาติดผ่านไปแล้ว คือโทษพลอยเนี่ย2 ปี 2 ปีเนี่ยคือ24 เดือน
ค่ะ
พอติดผ่านไปแล้ว8 เดือนเนี่ยมันเข้าหลักเกณฑ์ของพลอยคือ1 ใน 3และเป็นเด็ดขาด ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะดีใจว่าเรา ยังรักษาชั้นได้ยังได้เลื่อนชั้นยังได้มีสิทธิประโยชน์ เหมือนต้องกลับเข้าไป
คือ มันเป็นไปตามกฎแล้วเข้ามาเป็นเด็ดขาด
ใช่
ติดไป8 เดือนคือ1 ใน
ใช่ค่ะ
3แล้วก็รอการปรับชั้น
โอ้ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้พลอยเป็นผู้อดีตผู้ต้องขังหญิงชั้นอะไรครับ
ชั้นดีมากค่ะ
ชั้นดีมากก็คือไม่ต้องรอชั้นเยี่ยม
ใช่
ตอนเข้ามาเป็นชั้น
ดีกลางค่ะ
กลาง แล้วพัฒนาเป็นชั้น
ดีมากค่ะ
ดีแล้วก็ดีมาก แล้วก็ได้ทราบข่าววันที่จะเข้ารับการอบรมเพื่อรอการปล่อยตัววันไหนครับ
วันที่13ค่ะ
วันที่3
13ค่ะเอ้ย
13
วันที่9ค่ะ ที่9นะที่จะบอกวันที่ 9
วันที่ 9คือวันที่4ถึง หลังวันที่4ถึงวันที่9เนี่ยคดีมันชุกลุงดอนก็ติดคดีแล้วก็ไม่ได้เข้ามาเยี่ยมเลยแต่โทรมาสอบถามเขาบอกว่ากำลังดำเนินการ ประกาศรายชื่อภายใน120วันจนแฟนพลอยโอปอบอกมาจากต่างจังหวัดวันที่13แฟนผมอบรมแล้วก็เลยไม่ได้เข้ามาเยี่ยม กักตัวโคกหนองนาเป็นยังไงมั่งครับ14วัน
สนุกค่ะแต่ว่าดำดำมากเลยค่ะ
เขาอบรมให้รู้ในเรื่องราวต่างๆแล้วเขาบอกยังไงอีกครับ
ใช่ ก็มีวิทยากรเข้ามาปลูกผักออร์แกนิกรู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่ะมันก็เป็นความแปลกใหม่ที่เรา ได้รับ
ช่วงที่พลอยถูกควบคุมตัวอยู่เนี่ยมีใครโผล่มาเยี่ยมบ้าง
มีพี่ว่าค่ะพี่ว่าขอบคุณพี่ว่ามากนะคะแล้วก็ป้าสาครแล้วก็ลุงรอง
แล้วก็ญาติมาจากจังหวัดไหนบ้างครับ
แล้วก็ลุง ที่มาจากโคราช
นะครับ ครับ
มาแล้วก็ลูกของพี่สาวค่ะที่มาด้วยกันก็
ก็คือพี่สาวมาทีเนี่ยมาจากจังหวัด
โคราช
โคราชเพื่อมาเยี่ยมน้องสาวในเวลา20 นาที แล้วก็ขับกลับโคราช นี่คือความยากลำบากของการถูกควบคุมตัวอยู่ แล้วก็พลอยต่อสู้มาตลอด ดีใจไหมครับที่ได้รับการอภัยโทษ
ดีใจมากค่ะวันนี้ดีใจมาก
สรุปพลอยปล่อยแล้ว และก็ติดมาทั้งหมดจาก2 ปีติดมากี่ปี
1 ปี3 เดือนค่ะ
1 ปี 3 เดือน พลอยมีอะไรจะฝากถึง ผู้ถูกคุมขังคดีทางการเมืองมาตรา112และคดีการเมืองทุกคนบ้างครับ
อยากให้ ต่อสู้อยากให้รู้ว่าค่ะว่าไม่ว่าคุณจะสู้อยู่ตรงนี้หรือว่าสู้อยู่ข้างในหรือว่าสู้อยู่ตรงนี้ค่ะจะมีพวกเราที่อยู่ข้างคุณมีเราที่ยังรออยู่เสมอค่ะ
ตอนนี้พลอยรู้เรื่องข่าวนิรโทษกรรมหรือยัง
ยังค่ะ
คือเขามีนิรโทษกรรมแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะรวมมาตรา112หรือไม่รวมคน27 28คนทั่วประเทศโดน112ในชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาและยังมีความหวังเรื่องนิรโทษกรรมมาตรา112อยู่อยากให้พลอยพูดให้กำลังใจคนที่ยังถูกคุมขังทั้งในเรือนจำและกักขังและคนที่ได้ประกันตัวและคนที่กำลังจะถูกดำเนินคดีมาตรา112อยากให้พลอยพูดให้กำลังใจคนพวกนั้น
ก็ อยากบอกว่าให้เขาสู้ๆอะค่ะเพราะว่าหนูก็สู้เหมือนกันหนูก็สู้เหมือนกัน แล้วทุกคนก็สู้ไปพร้อมๆกัน
ครับขอบคุณมากครับคุณพลอยชนะพร นะครับ